สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรครบ2ตัวล่างนะคะ สูตรใหม่ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักแสน ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ใช้หลักหน่วย6นะคะ หลักแสน บวก1หลักหน่วยนะคะ แล้วก็บวกตามด้วย4คงที่นะคะ6บวก1เป็น7บวก4เป็น11นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ1 1บวก1นะคะได้2 2บวก4นะคะ ได้6 6บวก1นะคะ ได้7เลขที่ออกนะคะ2 1เข้าที่2แล้วก็1นะคะ งวดถัดมานะคะ0หลักแสนนะคะ บวก1หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ บวกตามด้วย4นะคะ0บวก1บวก4เป็น5 5บวก1นะคะได้6 6บวก4นะคะได้0 0บวก1นะคะ ได้1เลขที่ออกนะคะ5 1เข้าที่5แล้วก็1นะคะ งวดถัดมานะคะ7หลักแสน บวก 1หลักหน่วย บวกตามด้วย4นะคะ7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น12นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ2 2บวก1ได้3 3บวก4นะคะ เป็น7 7บวก1นะคะ ได้8เลขที่ออกนะคะ2 3เข้าที่2แล้วก็3นะคะ งวดถัดมานะคะ8หลักแสน บวก3นะคะหลักหน่วย บวกตามด้วย4นะคะ8บวก3เป็น11บวก4นะคะเป็น15เลขเด่นตัวแรกคือ5 5บวก1ได้6 6บวก4เป็น10นะคะใช้0 0บวก1ได้1เลขที่ออกนะคะ5 1เข้าที่5แล้วก็1นะคะ งวดถัดมานะคะ5บวก1นะคะแล้วก็ บวกตามด้วย4 5บวก1นะคะเป็น6บวก4เป็น10ใช้0นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1ได้1 1บวก4นะคะ ได้5 5บวก1นะคะได้6เลขที่ออกนะคะ5 0เข้าที่0แล้วก็5นะคะ งวดถัดมานะคะ8หลักแสน บวกนะคะ0หลักหน่วย บวกตามด้วย4นะคะ8บวก0บวก4เป็น12เลขเด่นตัวแรกคือ2 2บวก1นะคะได้3 3นะคะ บวก4ได้7 7บวก1นะคะ ได้8ตัวเลขที่ได้นะคะคือ2 3 7แล้วก็8นะคะ สูตรนี้นะคะถ้า เราสังเกตนะคะ ตัวเลขเนาะจะเดินที่แถวแรกนะคะ เป็นเลขวิ่งนะคะก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ เดินมาต่อเนื่องทั้งหมดนะคะ5งวดงวดต่อไปนะคะเป็นงวดที่6ถ้าไม่หลุดไปตัวหน้าหรือว่าหลุดไปตัวหลังเนาะ จับคู่นะคะ จับคู่ก็จะได้2 3นะคะ2 7แล้วก็2 8 3 7นะคะ38แล้วก็78นะคะ สูตรนี้นะคะถ้าใช้ตัวเดียวนะคะ ตัวเลขก็จะเดินแบบนี้นะคะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตัวเลขที่ได้นะคะทั้งหมด4ตัวนะคะ2 3 7 8นะคะจับคู่2 3 2 7 2 8นะคะ3 7 3 8แล้วก็78นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่รับชมเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ